ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จอย เอ อี มาเองค่ะ แปลกใจกันใช่ไหมคะว่าทำไมจอยถึงไม่กลัวแดดเลย ที่จอยไม่กลัวแดดนะคะ เพราะจอยมีนี่เลย Biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้า Biore ยู วี Essence นะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแสงแดดกันก่อนดีกว่าค่ะ จอยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงไม่ชอบคำว่าแก่แดด แก่แดดใช่ไหมล่ะอะอย่าเพิ่งงงนะคะว่ามันเกี่ยวอะไรกัน เพราะว่าคำว่าแก่แดดในที่นี้เนี่ยก็คือการที่ผิวเราเนี่ยดูแก่กว่าวัยเพราะแสงแดดนั่นเองค่ะ เนื่องจากในแสงแดดนะคะ มีรังสี ยู วี เอ ค่ะ ซึ่งตัวนี้มันจะไปทำร้ายถึงชั้นคอลลาเจนของผิวหนังของเราค่ะ ซึ่งเมื่อคอลลาเจนโดนทำลายนะคะ ก็จะส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยไม่เต่งตึง เหี่ยวย่น แล้วก็เกิดริ้วรอยนั่นเองค่ะ แต่อย่าเพิ่งกลัวไปค่ะ เพราะวันนี้นะคะ จอยจะมาแนะนำฮีโร่ที่จะมาปราบ ยู วี เอ ค่ะ นั่นก็คือนี่เลย Biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence นั่นเอง เพราะว่านางมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ซึ่งสูงที่สุดในท้องตลาดในตอนนี้เลยนะ และก็ขอให้โฟกัสที่ พี เอ บวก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  คือมีถึง สี่ บวกนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นประสิทธิภาพสูงสุดในการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ นั่นเองค่ะ และถ้าใครยังไม่เชื่อนะคะ จอยมีคลิปที่จะมาพิสูจน์ประสิทธิภาพในการปกป้องคอลลาเจนของ Biore ยู วี Essence ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย จากคลิปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งที่ทา Biore ยู วี Essence นะคะ คอลลาเจนเนี่ยก็จะคงความเรียบเนียนแล้วก็เต่งตึงค่ะ ส่วนฝั่งที่ไม่ได้ทานะคะ คอลลาเจนเมื่อโดนรังสี ยู วี เนี่ยก็จะหดฟีบลงค่ะ ก็เหมือนกับผิวของเรานะคะ ไม่เต่งตึงแล้วก็เหี่ยวย่นมีรอยตีนกานั่นเอง และนอกจากคุณสมบัติในการปกป้องคอลลาเจนด้วย พี เอ บวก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 แล้วเนี่ยเจ้า Biore ยู วี Essence ยังเป็นกันแดดเนื้อ Essence ที่ให้ความบางเบา แต่ปกป้องผิวได้ดีเยี่ยมด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ เนื้อบางเบาและจะสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีจริงเหรอ จอยมีวิธีพิสูจน์ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอยจะพาเพื่อนๆมาทดสอบประสิทธิภาพการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ต่างๆ ด้วยนี่เลย Biore ยู วี Essence ค่ะ แต่วันนี้นะคะพิเศษกว่าวันอื่นค่ะ เพราะวันนี้เราจะทดสอบประสิทธิภาพผ่านกล้อง ยู วี Camera นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีเนี่ย สีที่อยู่ในกล้องนะคะ ก็จะเป็นสีเข้มทึบค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารอช้าเรามาทดสอบประสิทธิภาพกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อแล้วก็กลิ่นของเจ้า Biore ยู วี Essence กันก่อนเลย โอ้โห คือแบบว่าเรียกได้ว่าเนื้อนะคะ เป็นแบบว่า essence เป็นกันแดดสูตรน้ำที่แบบบางเบาแล้วก็ซึมลงผิวเร็วมาก คือไม่ทิ้งความเหนอะหนะเลย สามารถทาทับเมคอัพระหว่างวันได้เลยค่ะ ในส่วนของกลิ่น คือแบบชอบมากเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ให้ความสดชื่นมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพในการปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย Biore ยู วี Essence กันค่ะ โดยจอยจะทาทับเมคอัพไปเลยนะคะ และจากภาพนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าส่วนที่ทากันแดด Biore ยู วี Essence เนี่ยเป็นสีดำทึบค่ะ เท่ากับว่ากันแดดเนื้อบางเบาของ Biore มีประสิทธิภาพในการกันแดดที่ดีเยี่ยมจริงๆค่ะ เห็นชัดกันแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้า Biore ยู วี Essence เนี่ยเขามีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวจากแสงแดดขนาดไหน แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าผิวจะแก่แดด แถมยังบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ และที่สำคัญคือสามารถทาทับเมคอัพได้ด้วย สำหรับใครที่สนใจก็ลองหามาใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยจอยขอตัวลาไปท้าแดดก่อน บ๊ายบาย